ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรท่านวันนี้พามาตามดูวัวแชมป์แต่ว่า เดี๋ยววัวแชมป์เราจัดให้อีกคลิปหนึ่งมาดูวัวในคอกเดียวกับวัวแชมป์นะพี่เชษเนาะพี่เชษสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่เชษเดี๋ยวช่องทางติดต่อเราใส่ไว้ให้ข้างล่าง
ครับผม
เผื่อใครอยากจะเข้ามาดูตัวไหน มีตัวไหนในใจอยากจะขายบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
ยังตอนนี้ยังไม่มีใช่ไหม เออเอาตัวตัวแม่นี้ก่อนแม่นี้ แม่ของ
หมายเพชร
สบายเพชรเออแม่ที่ให้ลูกดีนะตัวนี้ ตัวตัวล่าสุดก็คือสะพายเพชร
ครับเดี๋ยวก็รอรอวันนี้รอหมอมาเช็คท้องนะ
อ๋อตอนตอนนี้ผสมไปแล้วเหรอพี่เชิด
ครับผสมผสมปลาเกียวไป
อ๋อผสมปลาเกียวไป รอเช็คท้อง
ครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ติด จะใส่ตัวไหนอีกเนี่ย
ถ้าไม่ติดผมใส่คุณอินเนาะ
อ๋อจะเอาไปใส่คุณอีเลยนะถ้าไม่ติด
คือผมคือตอนนี้ผมจะมองแล้วว่าผมจะทำไส้เป็นวัวไส้ขาวไส้บน
อ๋อเอาเป็นเจนของเราเลย
ครับผมคือเราเราไม่แข่งใครคือว่าเราเรามองแล้วมัน
รูปแบบของเราเลย
วัวแดงมันเยอะเราเหนื่อย
อืมถ้าเราจะผลิตแดงเต็มๆมันก็เหนื่อยอะ
ครับผมแพ้คือสู้ซี่ซี่เก็บไปต่อกันนะในสนาม
เออเออเออ ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นลูกใครนะลูกของ
เจ้าเพชรครับ
เจ้าเพชรเนาะ
ครับผม
เออเจ้าเพชรที่เหลืออยู่ในอยู่ในประเทศไทยไม่กี่ตัวครับนี่เจ้าเพชรเหลือน่าจะ สามสามตัวสี่ตัวแหละที่เหลือแม่พันธุ์ที่เราหวังพึ่งได้ตัวนี้แหละอ๋อเราใส่ปลาเกียวไปแล้ว
ครับใส่แบบเกี่ยวไปแล้วมันก็ก็เงียบไปแล้วทีว่ามันก็ คือตอนที่หมอแชมป์ก็มาใส่อ่ะทีว่าคือตอนนั้นอ่ะมัน ข้อสบายเพชรแล้วมันมดลูกไอ้ไอ้ลกมันไม่ออกตามธรรมชาติ
อ๋อ
มันตกค้างอยู่ทำให้ภายในมันก็ไม่ค่อยดี
อ๋อ ใช่ใช่อ๋อลุกมันค้าง
แล้วที แล้วหมอก็มาล้างมดลูกแล้วทีนี้ก้อนนี้จะผสมปลาเกลียวเขาก็บอกไม่การันตีว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าผนังมดลูกมันยังเป็นนั้นอยู่
อ๋อยังเห็นเป็นผังผืดอะไรพวกนี้เหรอ
ครับผมคือบอกเขายังไม่
คล้ายๆซีดนี่เหรอพี่พี่
แต่นี้ตอนแรกอ่ะมันก็เป็นสัตว์ไล่ล้อมตั้งแต่รู้มันยังอยู่นะ
เออเออเออ
แต่ทีน้ำเมือกมันเป็นมันไม่มันไม่ใส่ไงมันเป็นสกปรกอ่ะผมหมอก็บอกให้บำรุงให้ดีผมก็เลยเลี้ยงดีตอนนี้ก็
เออ อ๋อ
มันใส่แล้ว
อ๋อตอนนี้ใส่แล้วก็เลยลองใส่ปลาเกียวดู
เรา
ลุ้นลุ้นว่าจะผ่านไหม
คือคือวันที่ใส่หม้อก็ล้วงดูเขาบอกว่ามันแต่ทีนี้หม้อเขามาแล้วเขาก็มีสัจธรรมมาเขาบอกว่าถือว่ามันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออดีเนาะหมอก็บอกหรอก
เขาบอกเขาบอกยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เราก็ก็เขามาแล้วก็เลยลองเสี่ยงไป
อ๋อ อืมเอาลองใส่ดู
ครับแต่ทีนี้ว่ามันก็มันก็เงียบไปแต่นี้มันก็ยังมีน้ำเมือกไหลอะไรเงี้ยผมก็ลองวันนี้ลองเช็คของถ้าเกิดมันยังไม่ชัวร์ผมก็ ใส่พอใส่
อ๋อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่คุณอินเนาะ
คุณอิน ครับ
คือเดี๋ยวเราลองเช็คท้องดูก่อนถ้ามัน คือเดี๋ยวถ้ามันขึ้นก็คงไม่ท้องอะเนาะถ้ามันขึ้นอีกรอบเนี่ย แต่แต่ว่ารอบรอบแรกนี่เงียบไปใช่ไหมพี่เชิด
เงียบไป
เราเห็นอาการอาการมันเหมือนบัวทองไหมมันมีความนิ่งของอะไรได้ไหม
แต่แต่คือว่ามันก็อ้วนกว่าเดิมนะแต่คือว่าเรายังไม่ฟันธงคือเราก็
เนาะ
คือตอนนี้เราเรามันมีเทคโนโลยีใหม่คือว่าส่งประมาณสามสิบถึงสี่วันเราสามารถ
สาวได้เลย
สาวได้เลยคือมันคือเราไม่ต้องไม่มองว่าเออสามเดือนไฟท้องไฟเพิ่มมันไม่มันไม่เป็นเงียบมันขึ้นมาก็ไม่มีประโยชน์
ใช่ ใช่ใช่
เสียเวลาอีก
สาวเลย
สาวเลย
ชัวร์กว่าเนาะ
ชัวร์ครับ
เอออ่ะกับแม่แม่มันชื่ออะไรนะ
ทองกวาว
เออแม่ทองกวาวนี่แม่ของสบายเพชร
ครับ
รอรอผสมอยู่ผสมบางแก้วแล้วแต่รอเช็คดูอีกรอบ
ครับ
อ่ามาดูตัวเก่งอีกตัวนี่ อ้าวแม่มันคืนเขาเหรอ
ผมไปเอาแม่มา
อ๋อแม่อ๋อเราเอามาแต่ลูกมันใช่ใช่ใช่
ครับซื้อมาตอนประมาณสี่เดือนตอนนี้มันก็หกเดือนแล้ว
อ๋อตอนตอนนั้นแม่ทองกวาว อืม
แต่ที่ว่ายังไม่ไปสนามคือว่าเรายังลำตัวเรายัง เราต้องทำให้มันตัดนี้
อ๋อลำตัวมันยังไม่เต็มที่ใช่ไหม
คือคือหนึ่งเรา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 ไปอ่ะเราก็ต้องว่างอะพี่ถ้าเกิดเราไปแล้วเป็นข้อติเราก็ไม่เอาไปดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่โอ้นี่เป๊ะ
ครับ แต่ตอนนี้มันก็โตขึ้นเยอะไอตอนนั้นข้นมันยัง
อืม
ยังเป็นข้นลูกวัวอยู่อะ
เออใช่ใช่เออขนมัน
ตอนนี้มันก็ อาบอาบน้ำมันก็เฮี้ยน
ใช่ใช่
ทำมักซุ่งทำมักซินไปครับ
เออใช่มันมันมันดูดีกว่าตอนนั้นนะ
ครับ
ขนมันสั้นลงมันเป็นลูกลูกทองแท้เนาะ
สั้นแล้วก็ ครับแต่ถือว่า
แต่อ้วนน่าดูเลยนะเนี่ย
หน้ามันออกมาเรื่อยๆอะ
เออใช่ใช่หน้ามันสไตล์
ก็ไปมันก็หน้าเหมือนตัวหนูเนาะคือวัวเราผมไม่ชอบหน้าเก่งแต่เล็กเพราะเก่งแต่เล็กมันจะจะเย่น
เออเนี่ยสไตล์ มัน มันจะเหยินใช่ใช่
มองไปข้างหน้ามันเย่นไล่ตัวแล้ว
อ๋อที่เราเห็นเก่งๆไอหัวดีตั้งแต่เล็กอะนะ
ครับผม พอดีแต่เล็กมันก็ดึงฟันเย่นนะถ้าเกิดสมมุติว่าวัวที่เขาที่เขามาเจ้าสะพายคือเขาใส่คุ้มหลัดไว้มองไม่ให้มองแก้ขึ้นไง
ใช่ครับ อืม
แต่พอใส่สะพายดึงมามันก็ มันก็เห็นเวลามันกินหญ้าไม่เห็นฟันมันก็ใช้ไม่ได้นะครับวัว
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่มันเหยินมัน
คือถ้าเกิดเราคิดจะเลี้ยงวัวนาวัวงามนะถ้าเกิดเราเลี้ยงแม่พันธุ์แล้วถ้าบางคนไม่ทำเป็นแม่บล็อกมันก็ ไม่เป็นไรอะ
ก็ยากอะนะ
แม่บล็อกก็คือว่ามันต้องมีส่งพ้นตรงถึงลูกอีก
ถ้า เออถ้าถ้าเป็นฟันเหยินมามันก็ไอ้ดูไม่เต็มตาเนอะพี่พี่เยอะเนาะ
ครับผมดูแล้วมันคือเราคุยตรงนะพี่เราเลี้ยงวัวเก่งอ่ะดีกว่านะถ้าเราเลี้ยงวัวมีตำหนิเราก็ไปนั่งลุ้นว่า
ใช่ เออ
ตาลึกแต่เล็กมันจะคืนไหมนะ
ใช่ใช่
เออแล้วแล้วเย่นมันมันจะมันจะไม่เย่นไหมอะไรเงี้ยมันมันมันเลี้ยงวัว มีตำหนิเนี่ยมันเหนื่อย
ใช่เนี่ยพี่เชื่อพูดถูกเป๊ะเลย
บางทีเวลาเราอาบน้ำเลี้ยงวัวเราต้องสังเกตวัวเราเออบางทีเออฟันเริ่มเริ่มนั้นแล้วปากเริ่มแหมมแล้วเออตามันลึกเฮ้ยมันจะกลับมาไหมอะไรไหมคือมันคิดคิดไปไงพี่
อืม เออ มันมันทำให้เราคิดมากเลยพี่เชิด
เออพอคิดไปมันจินตนาการไปว่าถึงเวลาแล้วมันมันไม่เป็นเหมือนที่เราคิดมันก็
เออ
ลำบากเหนื่อย
ใช่คือถ้าถ้ามันยืนมาเนี่ยมันมันไม่กลับมาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมและตาลึกก็โอกาสกลับมามันก็ไม่มีอ่ะ
เออ คือคือยังไม่ต้องเก่งมากหน้าใช่เอาเอาเก่งตอนเป็นตัวเป็นสาวเนี่ย
คือคือตอนนี้วัวเขาเน้นหน้าเน้นเน้นหัวคือไม่ต้องหูยาวแค่พอเหมาะพี่
อืม ใช่แค่ได้ทรงอะนะ
พอเหมาะเนี่ยทรงอย่างไงพี่ได้ทรง
ถ้าทรงตั้งตัวหลังเลยเนี่ยไอ
อ่าแต่หูตัวล่างนั้น
อ่ามันชื่ออะไรนะตะ
แซนแซนตะวัน
แสงตะวันแสงตะวันเนี่ยนะถ้าหูต้องแบบนั้นเลย
ครับ
หูดีจัดเลยนะ
เนี่ยซีบีดีสะพายอ้อมคอมันคาดเดี๋ยวนี้หม้อ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำใหม่
ครับ
พี่เชิดอันนี้ปลายปีใช่ไหมที่เรากะกันไว้ที่ได้ผสมอ่ะ
ครับนี่มันสิบตอนนั้นมันน่าจะ ย่างสิบแปดเดือนแล้ว
อืม ผมว่าปลายปีหนาวนี้แหละหนาวนี้ได้ผสมอ่ะเนาะ
ใช่เลย ครับ
เออจะผสมตัวไหนเนี่ยไอ้ ไอ้ตะวันอ่ะ
เราก็ต้องดูเราต้องดูก่อนนะ
เราดูรู้ว่าตัวไหนจะให้ลูกดีใช่ไหม
ผมว่าเอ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 าคือผมยังไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับพวกสันพวกอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
คือผมจะจะฉีกแนวครับคือเราคุยตรง
มันจะมีไหมพี่ตอนนี้
มันก็มีอะพี่
มันต้องเสาะหาใช่ด้วย
ก็ยัง ห่างคือว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับไอซันก็ไม่เท่าไหร่กับพวกมาริโอเลยนะ
ใช่มาริโอ
เราไม่อยากเออ
รักพวกนี้ใช่ไหม
อืมก็คือ
มันใกล้กันเกินไปนะ
คือตรงนั้นผมยังไม่อยากได้
เออ เราเราฉีกสาย
คือเราคนคนมันไม่เจอกับตัวไม่รู้ถ้าเจอกับตัวมันเรารู้ว่าเหนื่อย
ใช่ไหมตอนตอนที่เราผสมมาแล้วชิดอะนะ
คือตอนนี้คนมันชอบบางทีก็เอาลูกลูกลูกมาริโอ ใส่ลูกมาริโอเหมือนกัน
อืม
ก็มีกันเยอะ
แต่ตายเป็นเบื่อตอนนี้
เลยตายก็มีไอ้ตายไอ้ไม่ตายก็ไม่มีเราก็คือเราไม่อยากโจมตีใครแต่คือให้เขาเห็นกันเองให้เขาเจอกันเอง
ใช่ใช่ ใช่ให้เขาเจอกันเองใช่พี่เจ้าพูดถูกให้เขาเจอกันเองเขาก็เรียนรู้กันเอง
ครับ เออเราไปพูดไปก็เป็นของเข้าชอบไปเกี่ยวอะไรกับเงินกูอะไรเงี้ยเราก็พูดยากอีก
ใช่ใช่ ใช่เดี๋ยว
เออ
เขาก็พูดเขาก็ถูกเงินเขานะปล่อยเขา
เออเงินเขาซื้ออะเออเงินทำไมกูชอบกูเงี้ยอ่าว่างานนี้
ใช่ใช่พูด เออตอนตอนนี้รอผสมตอนนี้รอให้สมบูรณ์เดี๋ยวเดี๋ยวได้ออกสนาม
อืม ครับออกแน่
ถ้า ถ้าถ้าถ้าไม่เต็มที่เราก็ไม่ออกอะเนาะ
เขาไปไปถ้าไม่เต็มที่ไปเหนื่อยครับ
ใช่เก่งใช่ไหมวัวในสนามที่พี่เชื่อไปดูมาล่าสุดเนี่ย
คือก็มีเก่งอะมันคือคือบางตัวเก่งแต่ความสมบูรณ์ไม่ได้โดนตัดคะแนนอีก
อืม อืม
เหมือนมวยพี่ออกออกออกสนามเราไม่ฟิตเงี้ย
ใช่
พูดยากอีก
เออเออพี่เทพพูดถูกถ้าเราจะชนะเขาก็มันยากอะเนาะ
ครับผม
ถ้าไม่ฟิตอ่ะ อันนี้สองตัวแล้วก็บาร์มันนี่สองตัวไหนในตัวไหนที่ที่เพิ่งผสมมาเนี่ยพี่เทพ
เนี่ยตัวนี้ท้องออกฟอร์ดแล้วคือได้ลูกได้ลูกออกฟอร์ดแล้วนะคือค่าย
อ๋อลูกตัวแรกมาใช่ไหม
เออค่ายลูกไปแล้ว นี่มันก็ท้องใหม่แล้ว
ตัวท้องสองตัวไหนตอนนี้
ท้องออกฟอร์ดเหมือนกันผมชอบผมอยากจะได้ตอนแรกเป็นตัวผู้ไงครับ
อ๋อ เบิ้ลเหรอ อ๋ออยากเล่นตัวผู้ดูใช่ไหม
แม่คือตอนแรกที่มันอ่อนเป็นตัวผู้เขาอยากได้ตัวเมียไง
อ๋อไม่ใช่จะได้ตัวเมีย อืมอืม
แต่แต่ผ่านแล้วแต่ตัวนี้วันนี้มาส้มมันเนี้ยหมอ
อ๋อ เราวันนี้ผสมใหม่ๆเลย ผสมตัวไหนพี่เชื่ออย่างนี้
จะต้องดูหมอผสมวัวนอกอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะผสม มันน้ำเชื้อมีใช่ไหม
นี่ครับ
พวกวัวนอกพวกอะไรมีอยู่เนาะ โอ้นี่นี่เหมือนเหมือนมันจะฮิตนี่จะจะได้ผสมวันนี้ใช่ไหมนี่
ครับคือว่าเมื่อวานมันร้องทั้งวันเลยตอนเช้ามันก็นิ่งแล้วเนี่ยหมอผสมบ่ายแล้วเย็นเนี่ย
โอ้ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาผสมแล้วเนาะ
ครับผม
เออดีดีให้ดูผสมด้วย เอออ่าหนึ่ง กับตัวนู้น อ่าเดี๋ยว ตามดูกันในข้อนี้ว่าว่าไอ้น้องชื่อชื่ออะไรนะน้องตัวนี้
เออเจ้าของเก่าเขาชื่อปู่เปี้ยว
เราเราเปลี่ยนชื่อแล้ว
เราก็นั่นแหละเอาชื่อตามชื่อเดิม
อ๋อตามชื่อเดิม
ถ้าชื่อสวยงามเนี่ยมันจะเป็น
เออเออ
ตายความมีสิ้นเป็นไฟ
ต้องต้องชื่อแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เออเดี๋ยวเขาจะได้
แต่ในตอนนี้มันก็ถือว่าคือเราเลี้ยงรออายุวิรออายุวัวเนี่ยประมาณสักสิบเดือนถึงสิบเอ็ดสิบสองเดือนใกล้ขวบเนี่ยกระดูกมันจะมาดี
โต อืมอืม อืมมันจะเริ่มดูออกใช่ไหม
และการเออและการโตแล้วเราเมื่อเราไม่ไม่ต้องไปแบกเขาอ่ะ
อืม ใช่ใช่นี่ตอนนี้แต่ตอนนี้หูก็ดีจริงเนาะ
ดีแล้วหน้า
หูไหลกว่าเมื่อเราทำบุญอ่ะสี่ห้าอาทิตย์ที่แล้วโอ้หูหูดีนะ
แม้คือตรงนี้คือไอ้เรื่องวัวมองวัวอนาคตเนี่ยอาจารย์ผู้เก่งกับอาจารย์เนา
อืมอืมอืม
เขามองว่าวัวเล็กเนี่ยคือเขามองเขาบอกเลี้ยงเพื่อตัวนี้ไงได้ตังค์
อืม
บางทีเราก็ต้องเราต้องเชื่อเขาอ่ะเพราะเขาเล่นวัวดูบราซิลมาก็เรา
ใช่ใช่พี่เราเล่นมานาน
อืม ครับเล่น
อืมแต่ตัวนี้ไหลจริง
มันก็ออกออกเรื่อยพี่หัว
ใช่ใช่ใช่นี่โอ้หัวไม่ต้องหัวเลยมันมีขนงแต่เออแต่หูนี่ไหลจริงนะ
ครับ ครับเพราะลูกทองแท้ผมก็เคยมีอยู่แล้วผมก็เลย
หูนี่ทิ้งจริงนะ ใช่ใช่
วันวันที่ประกวดผมยังรับถ้วยผมคุยกับนายกเลยบนเวทีบอกว่าผมมีลูกทองแท้ซุ่มไว้ตวง
เหรอแกรู้แกรู้อะไรไหม
ครับ ครับบอกเขาไว้แล้ว
อืมก็คือน้องปูเปี้ยวเรานี่แหละ
ครับ
อืมอืมอืม อ่าพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยว นี่เรามาเยี่ยมเพิ่งได้แชมป์มันมากับพี่เชิดนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวัวแชมป์กันนะพี่เชิดวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เชิดครับ
ครับสวัสดีครับ